สวัสดีครับ วันนี้ อยากจะทำเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วแต่มันไม่มีเส้นใหญ่ขายที่เยอรมัน พอดีเปิดเข้าไปเจอใน หน้าของครัวต่างแดน เขามีคนลงสูตรทำเส้นใหญ่ครับ ก็เลยจะลองทำเส้นใหญ่ดูตั้งแต่แรกเลย ใช้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวง ใช้แป้งมันสามช้อนโต๊ะ อ๋อสี่ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็แป้งสาลีสามช้อนโต๊ะ เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำ แล้วเราก็เอาทุกอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ที่บอกตามสูตรไป ลงมาผสม คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ เติมน้ำอีก ครึ่งถ้วยตวง กับน้ำมันอีกประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คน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  หลังจากเราใส่น้ำนะครับ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองคือหนึ่งครึ่งนะครับหนึ่งถ้วยตวงครึ่ง แล้วก็คนคนคนไป ให้เข้าเข้ากันเนี่ยนะฮะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะมาหยอดแล้วเข้าไมโครเวฟละ หลังจากเราผสมเสร็จนะฮะ ใส่น้ำมันพืชไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็เตรียมจานแบนๆ และก็น้ำมัน สำหรับทา แล้วก็เอาน้ำมันทานะฮะ ทาจานนิดหน่อย ชิ ลำบากเนาะ อยู่เมืองไทยก็เดินไปปากซอยแล้วก็สั่ง เส้นใหญ่ ที่นี่ต้องทำตั้งแต่เส้น โถ น่าสงสาร แล้วก็ตักมานะครับ จะเอาหนาเอาบางก็ สุดแต่ใจเลย ผมก็เพิ่งลองทำครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ต้องคนอยู่ตลอดนะฮะแป้ง ไม่งั้นเนี่ยอาจจะ ตกตะกอนนอนก้นได้ ลองแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไมโครเวฟนะครับ ประมาณสองนาทีเนาะ ปิ้ง ผ่านไปสองนาทีในไมโครเวฟนะฮะ เป็นไงบ้างเนี่ย ปึ๊บ โอ้ ไม่เนียนเท่าไหร่เนาะ แต่ก็น่าจะพอได้ มาลองเลาะดูกันนะฮะ เดี๋ยวเลาะก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่เนาะ นั่นคือหน้าตามันนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย ลอกออกมามันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำหลายๆแผ่น โห ก็จะได้จานหนึ่ง แล้วก็ตัดเนาะ อ่า นี่แผ่นสุดท้ายแล้วครับ
Darum geht's doch gar nicht.
หลังจากทำมาหลายสิบนาทีเนาะ ก็ได้หลายชั้นอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็จะลอกแผ่นนี้ แล้วก็มาไว้บนนี้ แล้วก็ตัดมาเป็นเส้นนะครับ รอให้เย็นก่อนนิดนึงเนาะ โอ้ย เรื่องเยอะเหมือนกันนะกว่าจะได้กิน